ศาสตร์ของพระราชาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานให้กับปวงชนชาวไทย ใช้เป็นแนวทางที่จะนำประเทศไทยไปสู่การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หมายถึงการดำรงชีวิต และการบริหารจัดการที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท มุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และคำนึงถึงผลตอบแทนในระยะยาวมากกว่าระยะสั้น โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความสมดุล ระหว่างความอยากได้อยากมี กับความต้องการขั้นพื้นฐาน และทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างจำกัด เพื่อให้ประชาชนมีชีวิตที่มั่นคง และประเทศชาติมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ